สวัสดีครับศิลป์สโมสรวันนี้พบกับผมอาทิตย์ กลิ่นวิชิตนะครับ ในเรื่องของวิชาประวัติศาสตร์นะครับ หลายๆคนก็อาจจะรู้สึกว่าเป็นเหมือนยาขมนะครับ แล้วก็หนังสือเกี่ยวกับประวัติศาสตร์เนี่ยก็อาจจะไม่เป็นที่สนใจของนักอ่านมากนักนะครับในอดีต แต่ว่าในปัจจุบันครับสถานการณ์อาจจะกลับกันไปนะครับ เพราะว่าหนังสือประวัติศาสตร์มีความน่าสนใจมากขึ้นนะครับ แล้วก็มีผู้อ่านสั่งจองตั้งแต่ยังไม่มีการตีพิมพ์ด้วยซ้ำนะครับ ซึ่งการความเปลี่ยนไปอันนี้นะครับก็สะท้อนถึงกระแสความสนใจของนักอ่านที่เปลี่ยนไปด้วยนะครับในสังคมปัจจุบันครับ ผู้ร่วมรายการของเราในวันนี้ครับคือคุณอภิสิทธิ์ธีระจารุวรรณนะครับเป็นหัวหน้ากองบรรณาธิการสำนักพิมพ์มติชนนะฮะแล้วก็เป็นผู้อยู่อยู่เบื้องหลังหนังสือประวัติศาสตร์หลายๆเล่มนะครับสวัสดีครับคุณอภิสิทธิ์ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับต้องถามก่อนว่าเอ๊ะจริงๆที่ผ่านมามันเกิดอะไรขึ้นทำไมปัจจุบันเนี่ยหลายๆคนเริ่มหันมาสนใจศึกษาประวัติศาสตร์หันมาสนใจอ่านหนังสือเกี่ยวกับประวัติศาสตร์มากยิ่งขึ้นฮะ
เออผมว่าจริงๆแล้วเนี่ย มันก็มีก็มีกลุ่มหนึ่งที่สนใจเรื่องประวัติศาสตร์อยู่แล้วนะครับ
อ่าก็มีอืม
ใช่เพราะว่าถ้าถ้าดูก่อนหน้านี้เนี่ย ในในสักช่วงสามสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยมันจะมีสำนักพิมพ์ประมาณสักสองค่ายนะครับที่จะพิมพ์หนังสือแนวนี้ใหญ่ๆก็คือ
ครับ ใหญ่ๆอ่ะฮะ
เมืองโบราณนะครับแล้วก็หนังสือของศิลปะวัฒนธรรมนะครับที่ก่อตั้งโดยคุณสุจิตวงศ์เทศนะครับ
ฮะ ฮะ
ทั้งสองเล่มนี้เนี่ยเขาก็จะเสนอเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องประวัติศาสตร์
อืม
โบราณคดีนะครับ
ครับ
ประวัติศาสตร์ศิลปะ
ฮะ
แต่ว่าของเมืองโบราณเนี่ยระยะหลังๆเนี่ย ที่เป็นหนังสือพ็อกเก็ตบุ๊กนะครับ
ครับ
เขาก็จะเน้นเกี่ยวกับเรื่องงานประวัติศาสตร์ศิลปะ
อืม
แต่ว่าบทความในวารสารเมืองโบราณเขาเนี่ยก็ยังมีเรื่องประวัติศาสตร์
ฮะ
แบบประวัติศาสตร์สมัยใหม่ประวัติศาสตร์โบราณหรือเป็นงานช่างก็มีส่วนของ
ครับ
นิตยสารศิลปวัฒนธรรมเนี่ยซึ่งอยู่เครือมติชนเนี่ย ก็พยายามที่จะท้าทายนะครับความเชื่อเก่าๆของประวัติศาสตร์
ครับ
อย่างเช่นที่ คุณสุจิตวงศ์เทศนะครับ
ฮะเคยเปิดประเด็นอย่างเรื่องหนึ่งดังมากอย่างเล่น
เปิดประเด็นอย่างเช่นว่า อย่างเช่นปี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 ที่หนึ่งฉบับที่หนึ่งนะครับ
อ่า ครับ
คุณสุจิตเสนอประเด็นว่า สุโขทัยมาจากไหน
ใช่
สุโขทัยสุโขทัยไม่ใช่ราชธานีแห่งแรกของประเทศไทยเพราะว่าอะไร
ฮะ
ใช่ไหมครับเหลืองศิลาจารึกคุณสุจิตเปิดประเด็น
มี อืมมีใช่อย่างหลักศิลาจารึกเนี่ยเป็นสร้างข้อถกเถียงกันในวงการแวดวงโบราณคดีศิลปวัฒนธรรมแน่ๆว่าตกลงหลักนั้นเป็นของจริงหรือของที่ทำขึ้นภายหลัง
ใช่ครับ ใช่ครับ ก็ เออ
อะไรแบบนี้
ทุกวันนี้ก็ยังก็ยังถกเถียงกันไม่ได้ก็ยังเป็นข้อสรุปกันอยู่ซึ่งก็ต้องช่วยกันค้นคว้าต่อไปเพราะว่า เพราะว่าเออหนังสือแนวประวัติศาสตร์พวกนี้ที่ที่เราทำออกมาเนี่ย เราไม่ไม่ให้คำตอบสำเร็จรูป
ครับ
เพียงแต่ว่าเราอยากให้ผู้อ่านเนี่ย ไปคิดตามเอ๊ะ
อืม
ว่า อาจารย์คนนี้เสนออย่างนี้
ครับ
อาจารย์คนนี้เสนออย่างนี้ มันจริงหรือเปล่า
หลักฐานของใครน่าเชื่อถือน่าสนใจกว่ากันน่าศึกษาต่อมากกว่ากัน
ใช่ ใช่ หลักฐานของใคร มันจะดีกว่าแล้วหลักฐานตอนนั้นน่ะ
อืม
หลักฐานที่เราใช้ที่ผู้เขียนคนนั้นใช้วิเคราะห์เนี่ยเขาต้องไปสังเคราะห์ว่าเอ้ยหลักฐานเนี้ยมันจริงเปล่า
ครับ
มันเชื่อถือได้เปล่า
ฮะ
ซึ่ง ซึ่งจะพูดไปแล้วมันก็ตรงกับปัจจุบันนี้ว่าตอนเนี้ยสังคมไทยเนี่ยมันใช้ความรู้สึกเยอะ
เออ
ว่า ฉันไม่ชอบคนนี้
ครับ
กูไม่ชอบมึงอย่างงู้นอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ครับ
แต่ว่าเราเคยใช้ความรู้นั่นน่ะ มาวิเคราะห์จริงหรือเปล่าว่าเอ๊ะว่าทำไมผมไม่ชอบคุณ
อ่า
ประมาณอย่างนี้มันก็คือมันก็สะท้อนว่าไอ้วิชาประวัติศาสตร์เนี่ย มันก็คือการใช้เหตุผลใช่ไหมครับเพราะว่า
อือฮึ
คนเรียนนักประวัติศาสตร์โบราณคดีหรือแม้แต่วรรณคดีก็ได้
ครับ ฮะ
สามอย่างเนี้ย จับมารวมกันบิ๊กกันใช่ไหมครับคุณก็จะสามารถเขียนหนังสือประวัติศาสตร์ได้ใช่ไหมครับโดยที่เราก็กลั่นกรองหลักฐานว่าเอ๊ะ เป็นยังไง
อืม
มันมายังไง แล้วก็สรุปว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะ
ฮะ
แต่ว่าสำหรับผมแล้วเนี่ยประวัติศาสตร์อ่ะคือไม่มีที่สิ้นสุด
ครับ ไม่มีที่สุดแต่นี่ผมถามก่อนนิดนึงเพราะจริงๆเนี่ยพูดถึงอย่างสำนักพิมพ์ใหญ่ๆอย่างเอ่ออย่างมติชนศิลปวัฒนธรรมที่ทำมานานอย่างเมืองโบราณที่ทำมานานเนี่ย จริงๆช่วงแรกๆมีเหงาๆกันบ้างฮะเคยคุยกันบ้างไหมเพราะว่าปกติเนี่ยอย่างที่คุยผมเปิดหัวไว้ตอนต้นว่า วิชาอย่างประวัติศาสตร์เรื่องราวประวัติศาสตร์เนี่ยบางทีคนไทยก็มองว่าเป็นเรื่องไกลตัวหรือเปล่าเป็นเรื่องที่แบบโอ้ก็หนังสือเรียนอ่านไปจบแค่ไหนก็จบแค่นั้น
อืม อืม อืม
เคยคุยกันไหมครับว่าเอ๊ะเรา ยังไง
ผมผมก็เคยคุยกับพี่พี่ๆนะครับที่ก็ทำงานที่ที่เมืองโบราณนี่กับที่ทำงานที่เมืองโบราณก็เป็นรู้จักกัน
ครับ อืมก็มีสองเจ้าก็ต้องรู้จักกันแน่
ก็รู้จักกันก็คือว่าเอ่อที่ถามว่ามันเหงาประวัติศาสตร์จริงๆผมว่า มันมันไม่เหงาหรอกครับ
ๆช่วงเริ่มเริ่มแรกเนี่ยก็อาจจะต้องรับว่าอาจจะเหงาๆนะใช่ไหมครับเพราะไม่ค่อยมีใครเท่าไหร่แล้วก็ผู้อ่านเนี่ยยังอาจจะยังไม่ได้ให้ความสนใจ กับหนังสือแนวนี้เท่าไหร่
ผมผมผมว่ามันก็ไม่เหงาเท่าไหร่หรอกนะครับคุณอาทิตย์เพราะว่า ถ้าดูจากยอดดูจากยอดพิมพ์ยอดจำหน่ายเนี่ย มันก็มีฐานโอเคมันมีคือลูกค้ากลุ่มหนึ่งเนี่ยที่เขาสนใจหนังสือแนวนี้เพราะว่าผมคิดว่าเขาอาจจะ
ครับ
อาจจะไม่เห็นแนวทางบางอย่างที่ที่ทางรัฐเนี่ย ทำหนังสือ
อืม
สอนลูกหลานแล้วเอ๊ะ พอเราไปเห็นเฮ้ย
บอกมาตรงๆเลยก็ได้ว่าแบบเรียนอะไรอย่าง
แบบอ่ะแบบเรียนอย่างเงี้ยอย่างที่ผมเห็นของลูกลูกสาวที่ผมเห็นเฮ้ยเขายังสอนอย่างนี้อีกเหรอ
อ่า
เออ พอพอเราจะไปสอนลูกแค่ตอบนี้บอกว่า ถ้าตอบพี่ดูไม่ได้คะแนนทำยังไงอะพ่อแล้วผมจะไปเถียงยังไง
ก็คืออ่ะโอเค อาจจะต้องยอมไปแต่นี่อาจจะเป็นอีกทางออกหนึ่งที่สำหรับคนที่อยากจะรู้ว่าเอ๊ะตกลงแล้วมันเป็นยังไงอาจจะต้องมีการสืบค้นกันต่อไปนะฮะ
ต้องยอมใช่ ใช่เพราะว่าคืออย่าง ทางในคณะบรรณาธิการของสันติมติชนเนี่ย ก็ให้แนวทางว่าเวลาทำหนังสืออะไรเนี่ย ไม่ว่าประวัติศาสตร์นวัตกรรมหรือแม้แต่ประวัติศาสตร์โลกเราก็ทำก็คือซื้อลิขสิทธิ์มาแปลใช่ไหมครับก็คือ
ครับ
เราต้องการเผยแพร่ความรู้นะครับให้กับผู้อ่าน
อืม
ไม่ว่าจะเป็นประวัติศาสตร์โลกผ่านเกลือผ่าน ผ่านผ่านเครื่องดื่มเราก็ทำ
อ่า
ผ่านเครื่องเทศเราก็ทำก็คือ เราไม่ได้เผยแพร่แต่ประวัติศาสตร์ในกลุ่มอุตสาหคเนย์อย่างเดียว
ครับ
เราพยายามจะหาต้นฉบับจากจากภายนอกเนี่ยจากต่างประเทศน่ะ
อืม
นำเสนอแก่ผู้อ่านด้วย
ซึ่งจริงๆมันก็อาจจะได้เห็นเรื่องของความเชื่อมโยงว่าเอ๊ะที่มาที่ไปสถานการณ์บางอย่างเนี่ยอาจจะเกี่ยวกับเรื่องเล็กๆอย่างเกลือ
ใช่ ใช่ใช่ครับ
อย่างเรื่องมหาตมะคานธีทำไม ไปไปต้มเกลือทำไมเป็นความผิด เยอะแยะมันมีบทบาทยังไงกับกับ